ทำให้ทุกคนปลอดภัยในเหตุการณ์แบบนี้ คือผู้นำชุมชนเลยในแต่ละชุมชนนี่ล่ะบางเทื่อเฮาสิไปมองว่าโอ้ผู้ใหญ่บ้านมีไว้เฮ็ดหยังกำนันมีไว้เฮ็ดหยังอบต.มีไว้เฮ็ดหยังนี่ล่ะ ยามมันบ่เกิดมันก็เบิ่งคือจังบ่มีหยังพอเวลายามยากมาเนี่ย ความเป็นผู้นำเพิ่นเพิ่นมาอยู่ในจุดนั้นมันมันอยู่ในโตเพิ่นอยู่แล้วมันก็ต้องหาวิธีที่จะเซฟคนในชุมชนของเพิ่น
เพราะว่าผมไปวัดหน้าของจริงแล้ว พอดีเลย แต่ว่าเดี๋ยวคุณนะที่ผมวัด
มันก็จะมี <laughs> คอมเมนต์แบบไม่เกี่ยวกับสิ่งที่ผมพูดมาเยอะมากช่วงนี้ผมเข้าใจแต่ว่า ผมคิดว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป
ไม่ใช่เอาวาง
สร้างมันเถอะครับ ผมอ่านอยู่แต่ผมก็บ่รู้สิเว้าอิหยัง
ไม่พอ ของถุงมันก็ คุณนายก็ทำมาจากเพราะเขาเห็นมันเหลือมันแค่นี้แหละ
ฟังนิดๆสมัยโควิด กับพอเอะมวนเดอร์อ๋ออยากฟังบอยศิริชัยลำก่อน <coughs> มันสิบ่เหมาะเฮาสิมาร้องรำทำเพลงอยู่จั่งใดยามจั่งซี้ ข้อยเป็นคนอุบลสงสารทุกคนทุกฝ่ายที่เป็นประชาชน สงสารทหารแม่นครับ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็สิใจบ่ดีตั้งแต่ ลูกถูกเอิ้นโตแล้วล่ะครับ ซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิดกันเยอะๆนะครับขอบคุณครับผม บ่ต้องสนใจดอกลูกปล่อยมันเหม็นไปคือผมก็บ่ได้สนใจดอกแม่แต่ว่าก็ คือคือบ่แม่นว่าบ่สนใจก็สนใจอยู่แต่ว่ามันก็จักสิเฮ็ดจั่งใดแหมครับ สนใจอยู่แต่ก็ไม่รู้จะทำอะไร สนใจอยู่แต่ก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดอิหยังครับ สนสารฝั่งซ้ายถูกลูกหลง แม่นลูกหลงบ่ครับผมว่าเจตนาเด้ ลูกหลงจังได๋สิแม่นปานนั้น เล่าสู่กันฟังไพเราะรอฟังเต็มพรุ่งนี้โอ้ย แม่ ผมก็ไม่ใช่สายนั้นแต่ก่อนนี่คือแต่ก่อนนี่เป็นเด็กเป็นวัยรุ่นนี่ร้องอยู่ครับ ฟังเพลงเนาะวัยรุ่นแต่ว่าพ่อ พ่อเขาเขามาอยู่มาเฮ็ดอาชีพมาเป็นหมอลำแล้วกะลำอย่างเดียวเลยครับก็ปลูกฝังทางการลำลักษณะการใส่เสียงมันก็เลยเป็นหมอลำแต่พ่อเขาสิกลับไปร้องเพลง สากลเพลงสตริงจังซี้มันก็สิ อาจสิบ่ smooth ปานใดก็ต้องแต่ก็ในรูปแบบของเฮา หนึ่งตัวห่างจากเฮือนข่อยยี่สิบเมตรตกห่างจากเฮือน ห้าสิบเมตร วิทยาลัยบ้าน คุณอาหารเข้าใจบ่ทั่วกันเด้อขอคนหลายแห้งเด้อจ้าครับผมกำลังใจครับ ชายแดนน่ากังวลครับผม แม่นครับ มันเจตนาล่ะบ่แม่นลูกหลงดอก ถ้าลูกหลงยังสิไปชัดปานนั้น อย่าลืมร้องเพลงหนุ่มอีสานบนครับผม ซื้อบัตรกลุ่มปิดได้ด้วยครับกดลิงก์ที่ปักหมุดครับ เดี๋ยวผมดึงเข้ากลุ่มครับผม เป็นวันหยุดเหรอครับ
อันนี้ของปลาสดเลย ไม่อันนี้ อันนี้ปิด